ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเลนส์ ยี่ห้อยังโนนะครับรุ่น YN100 F2 นะครับเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ถ่ายภาพบุคคลนะครับในระยะที่ห่างๆหน่อยปกติก็จะมี 35 50 นะครับ 85 แต่ตัวนี้เป็นเลนส์100 มิล f2 ถ่ายภาพบุคคล แบบหลังละลายมากๆนะครับ ถ่ายระยะห่างๆหน่อยนะถ่ายพวกมอเตอร์โชว์ฟิตตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าถ่ายใกล้ๆก็ต้อง ได้แค่เพราะ หน้าอย่างเดียวนะครับต้องถอยไปไกลๆถึงจะได้ทั้งหมด เป็นเลนส์ที่เน้นถ่ายภาพบุคคลเป็นหลักเลยนะครับจะเพื่อถ่ายวิวถ่ายแล้วนี้ไม่ได้เพราะมุมมันจะแคบนะครับ ถ้า35ยังพอถ่ายวิวได้นะครับแต่ตัวนี้จะถ่ายภาพบุคคล เป็นหลักนะครับ เป็นเลนส์ที่ ใช้งานง่ายนะครับถ้าเน้นภาพบุคคลเป็นหลักแล้วก็ถ่ายระยะห่างๆหน่อยเนี้ยตัวนี้จะคุ้มมากนะครับ ราคาอยู่ ไม่แพงนะครับถ้าเป็นเลนส์ค่ายถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ ไม่ถึงหมื่นนะครับ คุ้มมากๆนะครับ เป็นเลนส์ถ่ายภาพบุคคลนะครับ YN100 F2 มีเมาส์ nikon กับเมาส์ canon นะครับ เลนส์ตัวนี้ถือว่าคุ้มครับ ใช้งาน ทั้งได้ทั้งในโหมด manual แล้วก็โหมด auto นะครับได้ทั้งสองแบบทั้งกล้อง APS-C และกล้อง Full Frame นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองเข้ามา ดูได้ที่ร้านนะครับผมสวัสดีครับ